อนทำอ่ะง่าย แต่ตอนเคลมไม่เห็นจะง่ายแบบนี้เลย นี่แหละครับคือปัญหา ซึ่งตอนนี้นะครับมีโฆษณามาเยอะมากครับว่าถูกนักถูกหนานะครับ เคลมไวแบบนู้นเคลมดีแบบนี้นะครับ แต่ปัญหาที่ตามมานะครับก็คือถ้ามันเคลมได้ง่ายจริงอย่างที่เขาโฆษณาเนี่ยทำไมคนครึ่งค่อนประเทศนะครับถึงแอนตี้กับบริษัทประกันมาก คนส่วนใหญ่นะครับจะนึกถึงตัวแทนนายหน้าหรือว่าคนขายประกันเนี่ยก็ตอนที่เขาเนี่ยต้องการคำปรึกษาครับ อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเบิกเคลมสินไหมนะครับ หรือผลประโยชน์ที่เขาเนี่ยจะต้องได้รับจากบริษัทประกันมีอะไรบ้างคำถามที่ผมจะถามนะครับก็คือแล้วเราเนี่ยทำประกันกับใครครับ ในกรณีที่เราทำพรบหรือประกันรถยนต์สักหนึ่งฉบับเนี่ยเราไปทำที่ไหนครับทำกับคนรู้จักญาติพี่น้อง หรือว่าเราเนี่ยไปทำเองเปรียบเทียบราคาเองในเว็บไซต์ต่างๆ ซึ่งตอนนี้นะครับมีโฆษณามาเยอะมากครับว่าถูกนักถูกหนานะครับ เคลมไวแบบนู้นเคลมดีแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับผมเนี่ยไม่ได้โทษเว็บไซต์นะครับ ผมไม่ได้ว่าเว็บไซต์ต่างๆนะ แต่ปัญหาที่ตามมานะครับก็คือถ้ามันเคลมได้ง่ายจริงอย่างที่เขาโฆษณาเนี่ยทำไมคนครึ่งค่อนประเทศนะครับถึงแอนตี้กับบริษัทประกันมาก หลายๆคอมเมนต์นะครับที่คอมเมนต์เข้ามาในช่องของผมเนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะมีด้านลบครับกับบริษัทประกันคำที่เขาคอมเมนต์ส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ยตอนทำมาง่าย แต่ตอนเคลมไม่เห็นจะง่ายแบบนี้เลย นี่แหละครับคือปัญหา เพราะอะไรครับ เพราะว่าเราเนี่ยไปทำเองครับ ไปซื้อเองเปรียบเทียบเบี้ยประกันเองนะครับ เราเนี่ยก็เลยไม่รู้จะปรึกษาใคร พอโทรเข้าไปบริษัทประกันนะครับเขาก็โยนครับคำว่าโยนในที่นี้ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับ ว่าโยนยังไง ตรงนี้ผมขออนุญาตไม่พูดนะ เพราะเราเนี่ยทำประกันเนี่ยไม่สามารถติดต่อตัวแทนนายหน้าได้เลย หรือบางครั้งนะครับ ถ้าติดต่อได้เนี่ยเราก็จะเจอคำพูดที่ว่าคุณพี่ต้องติดต่อบริษัทประกันเองนะคะ เดี๋ยวทางบริษัทประกันเนี่ยเขาจะบอกเราเองว่าเราเนี่ยจะเบิกเคลมอะไรได้บ้าง นี่แหละครับคือคำตอบส่วนใหญ่นะครับที่คนทำประกันจะได้รับ ปัญหาแบบนี้นะครับจะหมดไปครับ ถ้าคุณมีตัวแทนนายหน้าที่คุณเนี่ยติดต่อได้นะครับเขาเนี่ยจะต้องมีตัวตนจริงครับ ให้คำปรึกษาเราได้ในทุกๆเรื่องนะครับ ของกรมธรรม์ที่เราถือไว้ที่เราทำอยู่เนี่ยก็คือเราเนี่ยไปทำประกันนะครับ เราเนี่ยเสียเงินให้บริษัทประกัน ตัวแทนนายหน้าคนนั้นนะครับเขาเนี่ยจะได้ค่าคอมมิชชั่นจากเรานะ เงินที่เราโอนไปทำประกันเนี่ยแต่สิ่งที่ลูกค้าได้ส่วนใหญ่นะครับ ไม่สามารถติดต่อได้ครับ ไม่สามารถปรึกษาได้เลย นี่แหละครับคือปัญหาคนส่วนใหญ่นะครับถึงแอนตี้บริษัทประกันครับ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่มีที่ปรึกษาครับ เขาไม่รู้จะเบิกเคลมยังไง ทุกวันนะครับ ผมเนี่ยรับโทรศัพท์เรื่องแบบนี้ตลอดครับ ผมจะถาม เอฟ ซี ที่โทรมาถามเลยนะว่าคุณพี่ทำประกันที่ไหนคำตอบที่ได้นะครับ มีหลายๆแบบมากเลยทำกับคนรู้จักมั่ง เดินไปทำที่ตลอมั่ง เทียบเบี้ยเองที่เว็บไซต์มั่ง เดินไปทำตามห้างหรือตามที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ที่เขารับทำเนี่ยรวมถึงข้างทางก็มีนะครับ ที่เขาเปิดสำนักงานขายประกันเนี่ย ตรงนี้นะครับเขาไม่ได้ผิดนะ แต่เราเนี่ยเราต้องรู้นะว่าเราเนี่ยจะได้คำปรึกษาจากเขาไหม เวลาที่เราเนี่ยมีปัญหาครับ ต้องการคำปรึกษาในการเบิกเคลมสินไหม หรือว่าเราเนี่ยไปเฉี่ยวชนคนอื่นเขาบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ฉะนั้นนะครับ ถ้าเราจะทำประกันรถยนต์หรือพรบสักหนึ่งฉบับนะครับ เราต้องมั่นใจในตัวแทนนายหน้าคนนั้นนะ หรือคนที่เราเสียเงินให้เขาอ่ะนั่นแหละเขาจะต้องดูแลเรา ไม่ใช่ว่าเราเสียเงินทุกปีนะครับ แต่ไม่ได้อะไรเลย วันนี้นะครับท่านยังไม่เกิดเหตุนะครับ ท่านไม่รู้หรอก แต่ส่วนใหญ่นะครับ ลูกค้าที่โทรมาปรึกษาเนี่ยเขาเนี่ยก็ทำแบบนี้ครับทำมาทุกปีทุกปีไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ไม่เป็นไร แต่วันหนึ่งนะครับ พอมีอุบัติเหตุหรือไปเฉี่ยวชนคนอื่น หรือจะต้องเบิกเคลมเงินจากบริษัทประกันเนี่ย สุดท้ายครับคำตอบที่ได้ไม่ต้องให้ผมบอกนะว่าเป็นยังไง เนี่ยแหละครับคือปัญหา เพราะว่าเราเนี่ยไม่รู้ขั้นตอนนะครับ ว่าจะต้องทำอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่มีใครคอยแนะนำเราครับ เรื่องแบบนี้นะครับเราจะต้องรู้ไว้ครับ เราจะได้ไม่เสียเปรียบเขา ด้วยความห่วงใยผมอุดมศักดิ์ประกันภัย ถ้าเป็นเรื่องประกันภัยไว้ใจผม